หลายแล้วพอนะ
อันนี้ครับวันนี้วันที่8นะมาดู ต้นที่เราทา น้ำยาของ YIC ก็คือตัวสปาร์คแล้วก็พ่นด้วยตัวสปริงนะครับ จะมากรีดดูว่ามีน้ำยางไหมต้นนี้ก็คือทาหน้ายางอย่างเดียว แต่ไม่ได้ราดโคนต้นด้วยแคปซูลนาโน ซึ่งเราจะเปรียบเทียบกันดู นะครับต้นนี้บอกว่าไม่ได้กรีดมาปีที่แล้วไม่ได้กรีดเลยไม่มีน้ำยางเลยนะครับ ด้านนี้ก็คือเคยกรีดมาแล้วนะครับแผลข้างบน
กรีดออก
นะครับแล้วก็แผลข้างล่างอ๋อกรีดทุกด้านแล้วใช่ไหมพี่
กรีดทุกด้านแล้ว กรีดทุกด้านแล้ว
ตอนนี้คืออันนี้ลองกรีดวันไหนครับนี่ที่ออกมาในถ้วยนี่
วัน 2 วันแล้ว
2 วันที่แล้วเนาะ ไหลแล้วใช่ไหมครับ จากที่ไม่เห็นน้ำยางมาเอาพี่ลองดูเลย
ไหล
นะว่าจะมีไหมนะครับ โอ้โหตามมีดเลยนะครับ
อันนี้มี
ตามมีดเลย
อันนี้เริ่มมีแล้ว
เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มตามมีดไหลแล้วนะครับ ไหลตามมีดมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่จากที่ปีที่แล้วไม่ได้กรีดเลยใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมไหลออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือทาหน้ายางทิ้งไว้นะครับ ได้เห็นแล้วได้เห็นน้ำยางไหลแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยใช่ไหมพี่เนาะ
ออกนี่ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วนะครับ ไหลแล้วนะครับ จากปีที่แล้วไม่ได้กรีด อันนี้เรายังไม่ได้ราดโคนต้นด้วยแคปซูลนาโนนะ ถ้าได้ราดโคนต้นอีกจะ น่าจะชัดเจนกว่านี้อีกเยอะเลย นะครับ อันนี้จะทาหน้ายางอย่างเดียวนะครับ ไหลแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หยดลงมาแล้ว ถือว่า ถ้าไหลขนาดนี้ถือว่าเยอะไหมพี่
เออใช้ได้
ใช้ได้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับ
นี่เขาเราทารอบเดียวนะ
ใช่รอบเดียวถึงว่าไหลไหลออกมานี่ก็ใช้ได้เลย
รอบเดียว ใช้ได้เลยใช่ไหม มีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ถ้าซ้ำอีกครั้งนี่คงจะ มันก็ต้องน่าจะออกดีกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะซ้ำอีกรอบนึงเนาะ
นั่นแหละ
แล้วก็กรีดได้เลยนะครับ โอ้โหถือว่า
อันนี้เว้นวันกรีดเอา
เว้นวันกรีดเอา
เพราะใหม่ๆเราต้องเว้น
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะบอกให้ราดโคนต้นด้วย
อ่า
นะครับเดี๋ยวจะราดโคนต้นด้วย แล้วเรามาก็มาดูกันว่า ต้นมันสมบูรณ์อ่ะ ต้นมันถือว่าใหญ่มากเลย
อ่า ครับ
นะครับ แต่ว่า มันไม่ไหลนะแปลกใจว่ามันไม่ไหล
เออนั่นแหละ
ก็ดูแผลตรงนี้นี่กรีดปีก่อนเนาะ
ใช่นี่ปิดต่อมา
แล้วก็กรีดตอนนี้ต่อมาแล้วก็ด้านข้างอีก
อ่า
นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็กรีดมาแล้ว ตรงนี้ก็กรีดมาแล้ว
อ่ากรีดมาแล้ว
งั้นไม่ออกใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห ตอนนี้ทาด้วย
อืม
จุลินทรีย์ของ YIC นะครับ ไหลแล้วนะครับ
เริ่ม
ถ้าหยดปริมาณขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้ใช้ได้ อืม ถ้าออกมาก็อย่าขนาดนี้แหละประมาณนี้แหละ กว่ามันจะหยุดนะก็เยอะอยู่นะ
ครับผม เยอะอยู่เนาะ
อ่า
โอเค โอเคครับผม